เราได้อธิบายคุณผู้ชมแล้วเรื่องกรณีคลิปที่ทนายตั้มได้มีการนำมาเผยแพร่ คือคุณผู้ชมฮะคือถ้าเราใส่ความรู้สึกของเราที่เราสงสารโมและเราก็คิดว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำเนี่ยมันก็อาจจะจินตนาการไปว่าน้องอาจจะโดนทุบหัวนี่ด้วยความเคารพนะฮะ เพราะเมื่อคืนนี้คลิปนี้พูดกันเยอะในโลกออนไลน์โลกออนไลน์ก็คือมนุษย์เราจริงๆเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะเพียงแต่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาพวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องการทุบหัวจนเมื่อคืนนี้เราก็เลยเปิดอีกตัวหนึ่งบอกว่าเอาจริงอย่าเพิ่งไปมองว่ามันเป็นเรื่องการทำร้ายน้อง เพราะว่าคนที่จะตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้มันไม่ใช่กล้องวงจรปิด
ค่ะ
แต่มันคือการบันทึกจากมือถือก็คือพวกที่แล่นเรือผ่านไปแล้วถ่ายเก็บเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอภาพนี้ออกมาคนก็ไปตีความว่าโดนทุบหัว จนเมื่อคืนนี้เราก็เลยเปิดภาพอีกภาพหนึ่งก็คือตอน 3:54 ใช่ไหมที่เหมือนกับเอาไม่ใช่3 ทุ่มเหมือนกับตอนโยนอะไรลงน้ำ
5:45
ขออภัย 5:45
ช่วงโยนแก้วค่ะภาพที่ต้องสงสัยมีการยื่นมือออกไปเพราะเราสังเกตจากด้านหลังว่ามันเป็นสถานที่เดียวกันจุดตรงนี้เห็นไหมคะแต่ภาพซ้ายมือเนี่ยมันถูกซูมเข้าไป
นี่ ซึ่งเอาแหละเรื่องนี้ วันนี้เราก็เลยถามทนายตั้ม
ค่ะ
บอกทนายตั้มเอาจริง คือณวันนี้เนี่ยเอาคลิปนี้ก่อนนะฮะ ตัวของทนายตั้มเองเนี่ยก็
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยได้คลิปนี้มาจากผู้สื่อข่าวช่องหนึ่งแล้วก็มีคนในอินเทอร์เน็ตเริ่มตั้งข้อสังเกตเพราะเขาก็ได้คลิปนี้ไปเหมือนกันแล้วก็บอกดูดีๆสิมันมีการทุบตอนที่ทนายตั้มเอามาโพสต์เนี่ยยังไม่ได้บอกว่ามีการทำอะไรแค่ให้ช่วยกันดู
ช่วยกันดูแต่ตอนหลังก็รู้แล้วว่าคลิปนี้คือมันเกิดขึ้นหลังน้องตกน้ำ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคลายนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปลือกันไม่งั้นเดี๋ยวก็
ก็เป็นเรื่อง
มันจะเกิดความเข้าใจผิดกันปั่นป่วนไปหมดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทนายตั้มแกก็ไม่ได้ฟันธงอยู่แล้วตั้งแต่แรกแกบอกเฮ้ยช่วยกันดูหน่อยเพราะแกเป็นห่วงจนในที่สุดวันนี้เราก็เลยไปตรวจสอบเฮ้ยไม่ใช่มันเกิดหลังจากเกิดเรื่อง ก็ยืนยันว่าเกิดขึ้นจากหลังเกิดเรื่อง และที่สำคัญก็คือมันเหมือนกับเขากำลังทำอะไรซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามอีกแล้วไปทำอะไรคือถ้าจะหาหรือไปหาอะไรแต่มือเนี่ยมันเหมือนกับมันเสยผมหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจเนี่ยฮะอันนี้คือซูมสุดละ
ค่ะ ซูมสุดๆยกมือขึ้นมาแต่บางคนบอกว่าเงื้อแล้วตี
แต่ไม่ใช่นะฮะต้องย้ำนะฮะไม่ใช่เรื่องนี้ลองฟังเสียงทนายตั้มหน่อยนะฮะ
คลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นคลิปหลังจากน้องได้มีการตกไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหลาย ๆ คนก็ตั้งข้อสังเกต เพราะว่า เห็นเหมือนกับมีคนบนเรืออยู่ 6 คน เหมือนมีเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะบางคนเขาก็มองว่าเป็นการขยุ่มหัว บางคนก็บอกมีการตีนะครับมันมองได้หลายรูปแบบ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันไม่ชัดเจน นะครับ ให้เจ้าที่เนี่ยได้มีการตรวจสอบนะครับ ว่ามันมีเหตุการณ์ยังไงเกิดขึ้นนะครับ สมมุติว่ามันเกิดหลังจากน้องแตงโมตกเรือไปแล้วจริงๆนะครับ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยมันมีการ ทะเลาะอะไรกันบนเรือหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องมีการสอบสวน
อ่ะเคลียร์นะฮะทนายตั้มเคลียร์จบเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะเพื่อให้มันเคลียร์เรื่องนี้จริงๆคือเหตุการณ์นี้เนี่ย
ภาพนี้ใช่ไหมคะ
ภาพนี้
มันเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่วันคืน 24 กุมภา
อ๋อโทษ ทีฝ้ายเดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดนึงประเด็นคือพอภาพนี้ออกเกิดอะไรขึ้นมามีนายตำรวจผู้ใหญ่
ได้ค่ะ
คือนายตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์จำลองตำรวจเขาจำลองเหตุการณ์กันไงภาพนี้
อ๋อท่านหนึ่ง ค่ะ
มันไม่ใช่ว่ามีการทุบหัวกันปรากฏว่านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่บอกเป็นการจำลองเหตุการณ์ก็คือต้องหลังน้องตายแล้ว ปรากฏก็ไม่ใช่ที่ตำรวจพูดอีกนะฮะที่ตำรวจบอกว่าพวกเขาจำลองเหตุการณ์กันก็เลยเกิดภาพนี้ไม่ได้โจมตีตำรวจนะ
เรางงเลย
แต่เข้าใจว่าใครไปรายงานลูกพี่แล้วลูกพี่ก็เลยให้สัมภาษณ์ผิดออกมาเนี่ยนะฮะ อมรินทร์เลยไปเช็คว่าเฮ้ยใช่เรื่องจำลองเหตุการณ์จริงหรือเปล่าไม่ใช่ภาพจำลองเหตุการณ์ที่ตำรวจทำนะฮะแต่มันดันกลายเป็นภาพวันที่ 24 จริงๆมันเป็นฟุตภาพของนักข่าวก็คือเนื้อหาดิบๆที่นักข่าวเขาบังเอิญว่าเขาถ่ายเก็บเหตุการณ์แล้วก็มีชาวบ้านส่งคลิปให้กับนักข่าวเราเองเนี่ยก็เลยลองไปเปิดฟุตภาพในวันที่
อืม
24 ขอดูตั้งแต่หัวเลยนะฮะ หัวต้นภาพเลยเพราะตำรวจบอกพวกเขาจำลองเหตุการณ์
นี่มันคือคลิปนี้เลย
สุดท้ายไม่ใช่วันจำลองเหตุการณ์แต่มันคือวันเกิดเรื่องฝ้าย
คุณผู้ชมดูนะคะอันนี้ภาพนี้เราเห็นแล้วแต่นี่สปีดให้ดูว่านี่คือก้อนวันเดียวกันนี่เหตุการณ์คือวันเดียวกันเลยและเป็นรอยต่อเลยค่ะคือตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการลงเรือรอบ2ด้วยซ้ำ
นี่ไง อ๋อ
ภาพตั้งแต่หัวตอนต้นเนี่ยนะคะคือเหตุการณ์แรกตอนที่คุณแซนเข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ส่วนภาพนี้นี่เนี่ยที่ทุกคนสงสัยกันนี่คือรอบแรกที่เข้ามาเทียบท่าเสร็จปุ๊บพวกเขากลับลงเรือไปอีกรอบนึงแล้วไปหมุนอยู่กลางน้ำ
ที่ตำรวจบอกเป็นพวกตำรวจซ้อมที่ชี้จุดก็ไม่ใช่ตำรวจก็เคลื่อนอีกเนี่ยนะฮะไม่รู้ใครไปรายงานลูกพี่
ไม่ใช่ นี่ค่ะ
และเนี่ยแหละฮะสังคมก็เลยยิ่งสับสนกันใหญ่วันนี้อมรินทร์เลยกอเทปเก่าให้ดูมันคือวันเกิดเรื่อง นี่เข้าใจว่าบิ๊กตำรวจคงทราบแล้วนะฮะว่าเป็นวันเกิดเรื่องไม่ใช่เป็นวันซ้อม ที่พาไปชี้จุดอ่ะภาพเดียวกันฮะขณะที่วันนี้มันมีอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมฮะ เรื่องที่เรากำลังพูดถึงกรณีนี้ ภาพนี้คืออะไร เราขออ้างอิงคุณธราธรหน่อยมุมนี้เพราะหลายคนบอกว่ามันเป็นการจิกหัวมันเป็นการทุบหัว สุดท้ายผู้เชี่ยวชาญเขาวิเคราะห์จากภาพนี้มาให้ดูแล้วนะฮะอ่ะคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันครับ
ภาพนี้นะคะ ซูมดูแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่การทำร้ายแล้วสังคมไปนับ1 2 3 4 5 6เขาดูแล้วมันก็ไม่ได้มีถึง6คนมันมีแค่5คนส่วนจังหวะนี้ที่มีคนบอกว่าเฮ้ยเงื้อแล้วตีหรือเปล่ามันไม่ใช่มันคือคนที่ลักษณะผมยาวก็ไม่ถ้าไม่คุณแซนก็คุณกติกก้มแล้วเอามือจับหัวหรือกำลังก้มหาอะไรบางอย่างอันนี้คือที่โซเชียลชี้นะ
โซเชียลเนี่ยไปชี้ว่า 6 แล้วกำลังนึกถึงความเป็นจริงนี้เรือเนี่ยคุณผู้ชมฮะจริงๆมันมี 6 ถูกไหมและถ้าน้องตกมันต้องเหลือ 5 มันก็เลยกลายเป็นพิรุธบอกนี่ไงก็น้องตกแล้วทำไมมี 6 คน ทางผู้รู้บอกเอ้ยคุณชี้ทางซ้ายมือเนี่ยที่เราขึ้นจออย่างนี้ไม่ได้เพราะมันมีเรื่องแสงเงา
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่หัวมนุษย์ก็ได้แต่เราจินตนาการใส่ลงไปว่าเป็นหัวมนุษย์มันก็เลยนับได้6ซึ่งจริงๆผู้รู้เนี่ยกำลังบอกมันคือ5ซึ่งมันคือ5อันนี้ก็ไม่มีอะไรผิดแล้วก็หลังจากน้องจมน้ำควรจะต้องเหลือ5นี่ฮะ เราถามคุณแตงมั่งเรื่องการยกมือคุณแตงเองเนี่ยถามบอกว่าคุณแตงมองยังไงในภาพนี้ อ่ะเอาจำนวนตัวเลขลงไปก่อนฮะ ไม่ใช่นะฮะทางซ้ายมือนี่จะได้บอกคุณผู้ชมกลับไปที่แตงฮะกับภาพนี้
คุณแตงบอกว่าเห็นแล้วแต่มันก็ยังค่อนข้างที่จะมืดแล้วผมเนี่ยมองว่าผมได้5คนซึ่งเท่าที่รู้ในเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
อ๋อแตงก็นับได้ 5ก็นับถูกแล้วฮะ
ได้5ค่ะเท่าที่ภาพเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์หลังจากที่คุณแตงโมตกน้ำแล้วทั้งพิกัดตรงนี้เนี่ยซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยตอนนั้นที่ท่าเรือเนี่ยกู้ภัยเต็มเลยผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปถึงแล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าตำรวจก็ต้องไปถามเขาว่าภาพนี้คุณกำลังทำอะไรกันก็อย่าลืมว่าจริงๆเขาก็ขอบคุณโซเชียลนะคะที่ทุกคนช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันสงสัยเพราะสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะนำไปสู่การสารภาพอะไรบางอย่างของคนบนเรือค่ะ
ก็มีล่าสุดเห็นว่ามีคลิปออกมานะครับที่คุณทนายตั้มก็ส่งมาว่ามีการยกไม้เงื้อไม้เงื้อมือแต่มันมืดเหลือเกินนะเราเองก็มีแต่5คนบนเรือที่รู้เราเนี่ยจะไปนั่งทางในแล้วก็ ไป เขาเรียกว่าอะไรแล้วไปสมมุติเรื่องขึ้นมาเองอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับภาพที่เห็นมันยังไม่ชัดเจนพอนะครับไม่ฟันธงว่าเป็นการทำลายร่างกายหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากรูปลักษณะแล้วนะครับดูจากแต่ละคนแล้วเนี่ย นะครับคนที่อยู่บนเรือ เราจะเห็นเงาของคนอื่นที่อยู่บนเรือเนาะ reaction ของเขาเนี่ยปฏิกิริยาของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนว่ามันมีคนทุบตีกันอยู่หน้าเรือ นะครับ
คุณผู้ชมฮะ ของทางด้านของ คุณแตง อันนี้แกก็คือแกมีเหตุผลมากเลยนะหลายเรื่องอันนี้แกก็นับได้ประมาณบอก
ใช่ 5 คน
5 ไม่ใช่6มันคือหลังเกิดเรื่องไม่เป็นไรเราฟังจากทุบโต๊ะข่าวคุณผู้ชมฮะอะไรไม่จริงให้ก็สกัดออกเราก็ช่วยตรวจสอบอีกทางหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งก่อนจะจบหมวดตรงนี้เรื่องของทนายตั้มที่พอมันโยงไปเรื่องทุบหัวอะไรต่างๆนะคนก็เลยแบบโอ้ยไปกันใหญ่เลยคราวนี้แล้วไปผนวกกับเรื่องบาดแผลอีกเราก็ถามทนายตั้มอันนี้เรื่องบาดแผลทนายตั้มเองเนี่ยก็บอกว่าเอาจริงคือ ก็ต้องยอมรับเพราะพี่ไทยเนี่ยเขาเป็นคนไปเจอร่างน้องถูกไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของทนายตั้มเองเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสเนี่ยนะฮะเข้าไปพบกับทางเจ้าที่ตำรวจถูกไหมฮะซึ่งรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับการบาดแผลเนี่ยณตอนนี้ทนายตั้มได้ทราบหรือยัง
เรื่องบาดแผลเนี่ยเข้าไปสอบถามแล้วนะคะตำรวจบอกว่าขอรอผลนิติวิทยาศาสตร์แห่งที่2เพราะตอนนี้เนี่ยส่งเนื้อเยื่อไปชันสูตรเพิ่มเติมถึงจะรู้เพราะเรื่องบาดแผลเนี่ยการชันสูตรมันบอกได้ว่าแผลเกิดจากอะไรก่อนหรือหลังการเสียชีวิต
อ๋อมันมีอันหนึ่งที่ทนายตั้มให้ข้อมูลน่าสนใจบอกว่ามันมีการวนเรือ18รอบใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่
ก็ บาดแผลทางนิติเวชนะครับมันมีบางส่วนที่ เกิดจากใบพัดแต่ว่าไม่ใช่ไอ้ตรงที่เป็นแผลใหญ่ๆที่ผมเห็นหรอกนะครับแต่ว่ามันมีบางส่วนนะครับแต่ว่าไอ้ตรงที่แผลที่ลึกที่เห็นเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาคิดว่ามันเกิดจาก ของแข็งตามที่คุณไทยบอกมานะครับว่าใบหน้าเนี่ยมันมีเหมือนกับมีรอยฟกช้ำนะครับแล้วก็ฟันเฟินอะไรก็แตกก็หลุดนะครับมันอาจจะมีการทำร้ายมาหรือเปล่านะที่ตั้งข้อสังเกตกันเนี่ยคือเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ดูจากภาพนะครับมันมีการวนเรือกลับมาเนี่ยทั้งหมด18 รอบวนๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้จริงๆเนี่ยเขาควรจะหยุดทันทีเสร็จแล้วอะนะครับก็ค่อยลงไปช่วยนะครับจะดีกว่าถ้าเกิดว่าเราขับวนไปเนี่ยอาจจะทับ คนที่จมน้ำอยู่ก็ได้นะครับ
แต่ตั้งก็บอกว่าการที่คุณวนบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะไปทำให้เกิดบาดแผลเพิ่มก็ได้สำหรับร่างกายอะแต่เอาละเรื่องหนึ่งก็คือมันไม่มีการทุบจากวงจรปิดไม่ใช่จากวงจรจากคลิปฮะไม่ใช่มีการทุบเกิดขึ้นแล้ววันนี้เพื่อจะพิสูจน์ตรงนี้เนี่ยนะฮะไอ้เรื่องทุบเนี่ยมันจะได้จบสักที
จากคลิป
เราไปเจอกับใครอีกวันนี้
นักประดาน้ำค่ะของร่วมกตัญญูคุณสุพจน์สวดมาลัยเป็นเจ้าหน้าที่ชุดแรกที่เดินทางไปถึงแล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มีการลอยเรือตรงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปถึงระยะหนึ่งแล้วแล้วคนก็เยอะด้วยถามว่าพี่จากภาพนี้พี่เห็นไหมว่าเขาทำอะไรกันคือผมต้องมองตรงว่าตอนนั้นผมเนี่ยเตรียมตัวที่จะทำงานก็คือการงมลงใต้น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ทันดูว่าเขาทำอะไรกันตอนไหนแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นยืนยันว่ามี5คนเพราะว่าก่อนที่จะขับกลับไปกลางน้ำอะค่ะเขาเข้าฝั่งมาแล้วรอบหนึ่งมี5คนจริงๆหลังจากนั้น
ภาพเมื่อ กี้ หัวเรือ
ก็ไม่คิดว่าจะมีการทำร้ายอะไรกันเพราะว่าในขณะเดียวกันตอนที่ถ่ายที่เรือวนอยู่ตรงนี้วินาทีนี้มีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นจะทุบจะอะไรกันเนี่ยมันก็ต้องมีคนเห็นหรือว่าได้ยินเสียงแต่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายค่ะ
มืดแล้วมันไกลในแม่น้ำเงี้ยความเร็วเรือ บางทีภาพที่มันเห็นมันอาจจะคนมองหลายๆคนอ่ะมันอาจจะจินตนาการได้ในบางมุมเงี้ยครับบางคนเห็นไม่เหมือนกัน ก็คือออกมาพูดถ่ายจากด้านหลังทั้งสองรูปที่ออกเป็นสื่อ ผมเป็นคนถ่ายเองมันก็มีผู้ชาย3 คนผู้หญิง2 คนเห็นแค่นั้นครับ ถ้ามีคนอื่นอยู่มันก็ต้องเห็นนะเพราะเรือมันลำไม่ใหญ่ครับผมว่าถ้ามันมีคนเห็นจริงนะเขาออกมานานแล้วครับเพราะว่าเรื่องคนที่เขาก็คงอยากจะให้มันจบอะเอาข้อมูลออกมาให้หมดอะไรเงี้ย
จบไปทีละเปลาะจบฮะเรื่องนี้
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ